การประชุมสปช.วันนี้นะครับหลักๆก็คือพิจารณาข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการปฏิรูปนะครับวันนี้วางกรอบไว้ว่าจะพิจารณาทั้งหมด7ด้านครึ่งเช้าผ่านไปพิจารณาไปแล้ว2ด้านนะครับติดตามบรรยากาศล่าสุดได้กับคุณกลกรเวียงดอนก่อรายงานสดครับ
ค่ะคุณณภัทรคุณองค์กฎคะความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาในช่วงบ่ายวันนี้นะคะสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ก็ยังคงอยู่ในระหว่างการพิจารณาข้อเสนอแนะการยกร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภา 18 คณะค่ะโดยที่ผ่านไปนะคะเป็นคณะกรรมาธิการปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะขณะที่คณะกรรมาธิการปฏิรูประบบสาธารณสุขนะคะได้เสนอให้มีการปรับปรุงระบบสาธารณสุขให้มีมาตรฐานและคุ้มครองผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการบริการในระบบสาธารณสุขด้วยค่ะ โดยประธานกรรมาธิการปฏิรูประบบสาธารณสุขพรพันธ์บุญยรัตน์พันธ์นะคะได้เสนอให้ประชาชนนั้นมีสิทธิ์และเข้าถึงการบริการสาธารณสุขที่เหมาะสมและเท่าเทียมค่ะโดยรัฐนั้นต้องมีการพัฒนาการบริการสาธารณสุขให้เพียงพอและยั่งยืนมีมาตรฐานที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ซึ่งจะส่งผลให้ลดเรื่องปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะรวมถึงการกระจายอำนาจในการบริหารจัดการบริการสาธารณสุขโดยการสนับสนุนงบประมาณทรัพยากรและบุคลากรและส่งเสริมให้ท้องถิ่นมีการพัฒนาระบบของตนเองเช่นการแพทย์แผนไทยค่ะเนื่องจากเห็นว่าเป็นศาสตร์ที่มีมานานหากได้รับการส่งเสริมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในด้านการบริการสาธารณสุขตลอดจนต้องคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขด้วยนะคะเช่นเดียวกับผู้ให้บริการตามมาตรฐานวิชาชีพและจริยธรรมค่ะขณะที่สมาชิกสปช.หานรงค์เยาวเลิศนะคะได้ให้ข้อเสนอแนะนะคะว่าควรที่จะยุบรวมกองทุนประกันสุขภาพทุกระบบให้เหลือเพียงกองทุนเดียวเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันซึ่งหลังจากจบการพิจารณาของกรรมาธิการปฏิรูประบบสาธารณสุขแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นกรรมาธิการปฏิรูปการแรงงานนะคะพลังงานกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมซึ่งคณะลำดับสุดท้ายนะคะมีสมาชิกประสงค์ที่จะอภิปรายถึง21คนค่ะ ซึ่งหากยังมีเวลาเหลือมากพอนะคะก็จะให้กรรมาธิการปฏิรูปบริหารราชการแผ่นดินนะคะได้อภิปรายในวันนี้ค่ะแต่หากไม่ทันนะคะก็จะยกไปในวันพรุ่งนี้ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีประเด็นที่น่าติดตามหลายประเด็นนะคะทั้งเรื่องการเมืองนะคะและก็การปฏิรูประบบ ที่มาท้องถิ่นนะคะการปฏิรูปการเมืองและการปกครองท้องถิ่นค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่รัฐสภาในขณะนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
คุณกลกรนะครับรายงานสดผ่าน DTAC 3G ครับ